สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ วัดคู้บอนนะครับ วัดคู้บอนก็สักการะหลวงพ่อใหญ่สมปรารถนา พระประธานในอุโบสถ และพระพุทธโสธรจำลอง รอยพระพุทธบาทจำลอง หลวงพ่อทันใจ พระสังกัจจายน์ ในวิหารแก้ว สถานปฏิบัติธรรม ทำบุญปล่อยปลา ให้อาหารปลาริมคลอง วัดคู้บอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ถนนคู้บอนนะครับ แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพนะครับผม เวลาเปิดทำการก็ประมาณ แปดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะ ในอุโบสถนี้ก็จะมีหลวงพ่อใหญ่นะครับ ประดิษฐานอยู่ แต่วันที่เรามานี่ก็เข้าไปไม่ได้นะครับ อุโบสถเขาปิด ไม่เปิดให้เข้าไปไหว้สักการะนะครับผม นี่ครับ ดูบรรยากาศรอบๆของอุโบสถนะครับ เหมือนเดิมครับ วันที่มานี่ก็คนก็ไม่ค่อยมีครับ น้อยดีครับ สะดวกสบาย ตรงนี้ก็เป็นวิหารแก้วนะครับ ในวิหารแก้วก็จะบรรจุพระพุทธโสธรจำลองกับรอยเท้าพระพุทธบาทจำลองไว้นะครับ แต่ก็เหมือนกันครับ ทางนี้ในนี้ก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกันครับ เราก็ได้ถ่ายแต่ด้านนอกมาให้ชมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนเรามีโอกาสได้เข้ามาสักการะอีกรอบหนึ่ง ถ้าเขาเปิดเราจะเข้าไปถ่ายภายในให้ดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นลำคลองท่าน้ำของวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปล่อยปลา ดูบรรยากาศริมคลองของวัดคู้บอนนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศเย็นสงบเลยครับ ด้านหลังวัดนะครับ ถ้ามา ใครอยู่ใกล้ๆแถวคู้บอนถนนคู้บอนแถวนี้ก็แวะเวียนกันมาทำบุญสักการะได้นะครับ ก็สะดวกสบายอยู่นะครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ การมาก็ไม่หาไม่ยากนะครับ มาง่าย มากันได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่เขากำลังก่อสร้างพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่นะครับ ก็จะดูรกๆนิดนึงนะครับ จะอยู่ด้านหลังวัดนะครับ เข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกทางด้านหนึ่งของของทางวัดนะครับ ก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเสร็จนี่ผมก็ว่าก็คงจะสวยน่าดูเลยนะครับนี่นะครับ จุดพระสังฆจายองค์ใหญ่ที่กำลังสร้างอยู่นี่คือด้านฐาน ด้านองค์พระสังฆจายนี่น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับ แต่คงเหลือด้านฐานของพระสังฆจายนะครับเนี่ยครับ ดูมุมใกล้ๆของที่กำลังก่อสร้างเห็นไหมครับ น่าจะพอเสร็จนี่ผมว่าน่าจะสวยนะครับ จะมองเห็นแต่ไกลนะครับ เพราะเขาทำฐานไว้สูง เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกรอบนึงครับ ใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอีกรอบครับ นี่ก็คือด้านนี้ก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายวัดนะครับ ที่ประดิษฐานของท้าวเวสสุวรรณเพื่อไว้บูชาครับ ก็ถ้าใครนับถือท่านท้าวเวสสุวรรณก็แวะเวียนมาที่วัดนี้ได้ครับ มีให้เลือกอีกทางหนึ่งครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆของวัด และสุดท้ายนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ